มานอนบ้านนายดาบเตียงสองคืน จ่ามาดว่าไปกินข้าวเรือเราว่ากูพูดไปบ้านจ่ามาดแกงคั่วเอ็ดเกลงให้กูกิน กูถามว่าจำปรือได้จ่ามาดเอ็ดเกลง จักกัดได้วะ อะไรจักกัดได้เอ็ดพอดีค้อนยางผูกกันลอยมาติดกัดหนอเก็ตมากัน มาแกงให้กูกินจัดร้อยอย่างเร่ง นี่รักกันมานาน กูนอนก็วานกลางกลางกลางนอนไม่หลับ กามาว่ารถเครื่องไปเอาใบจุเม็ดไปกี่บุ้งกูได้รถเครื่องปื้อหักใบจุเม็ดมากิ้งเนียดมาหัวรถ พอเนียดมาหัวรถถึงมาพบก็คืออะไรก็ จ่าที่ จราจรหรืออะไรที่ว่ารถเขียวๆ บอกว่าใบจุเม็ดพาไปยีบุงบุงเป็นกลับ แกว่ามาคุยกันในท่อม มาคุยกันในป้อมนี้ท่อม ยาเสพติดกว่าใบจุเม็ดแกว่าต้องท่อมกว่า ใบจุเม็ดพาไปยีบงแกว่าต้องท่อมกว่าที่หัวรถใบชุมเม็ดครับดีท่อมอยู่ในเป้าดีครับ เดี๋ยวบอกเลยไม่บอกว่าแกไม่เชื่อหรอก เราเล่นกันมั้งครับนะครับ อันเรื่องจริงเท็จตรงนี้โอ้ เล่นให้พอเขาบายเฉย เล่นเรื่องจริงมั้งเลยใจปรีดให้กูเล่นเรื่องจริง ยืมตังค์500ที่ไม่รวยเลย นั่นแหละเงินแม่พอกูเล่นเรื่องจริงไม่ใจคว้างนี่ ไงแย่งว่าไอ้ปรีดนี้เปล่าเร็ว แต่มันไงบายนี่ไม่ต้องคิดเลย เนี่ยถ้าเมืองไทยแล้วตายเร็วเนี่ยไอ้อุเทนนี่ รัฐบาลทักษิณไม่เห็นแก่ปลาทำยาบ้ากับทำสงครามกับยาบ้าตายกันตั้งหลายครบกาจะตน ทีนี้ฐานทักษิณนั้นพ้นงานมาก นี่ครบวาระตบปีไม่เลวเลือกไม่กันลาวอย่านอนรับตับทิศพวกเราพี่น้องกูไม่เชื่อก้อยกูเป็นกลาง แต่รัฐบาลก้อยทำความดีกูย่อปีนายชวนดีกับกูย่อฐานทักษิณดีกับกูย่อ แล้วกูชอบฐานทักษิณ ผลงานลุยชาติต่ำเกินกว่าสัญญากับประชาชน กองทุนหมู่บ้านนั้นเลยร้อย เคยใจแล้วไม่แก่มันตรงหมู่บ้านเรา <laughs> อยู่ได้กับกาตาลูกวัว พอก็ว่าใจไม่ต้องเม ใจไปตายก็รัฐบาลมาหยุดบ้านมึงไหมถึงเราไม่ตรงอ่ะ รัฐบาลมาหยุดบ้านประชาชนเลยสมัยหน้าก็ให้กันแน่เดียว ว่าก็มีวิธีการเอากลับมึงแกเราไม่ตรง รัฐบาลเอากลับหรือปลาป่วยเตือนแล้วปลาไปใกล้เอง มึงรู้ไหมว่ากำไรหัวนึงเป็นเบิ้ลเป็นพันล้านนั่น นี่แหละคือวิธีการเอากลับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าใต้ดินผิดกฎหมายพอรัฐบาลขายบนดินโตกฎหมาย เพราะฉะนั้นของใต้ดินผิดกฎหมายเป้ไอ้เลยหัวมันก็ผิด ค่อยขุดเดือนมาตรงเบ็ดก็ผิด อย่ามัวนะของใต้ดิน เดี๋ยวพอรัฐบาลขายซื้อไม่ถูกปืด โตกับพี่เลยว่าก็เก็บบัวเบอร์ก่อนเลยก็ออกเหล็กเองเล่า เพราะว่าเบอร์ออกกันว่าไม่แค่หาซื้อได้ก็แค่บัวเบอร์ชาติ ก็ไปเช็คกันเลยกับเครื่องคอมว่าเลขได้จังหวัดใดเคยซื้อมาเขาล็อกเลขยามขึ้นใจเลย <laughs> รัฐบาลก็ล็อกเลขเราเช็คที่รูบึงเปรตอยู่ปะนั้น <laughs> ลอตเตอรี่ต่อคอโซ่ออมสินไม่พอเบอร์บ้านกูในมือตั้งถือชื่อสัตว์กัน10 ชนิด ให้แทงทีละ3ชื่อบาทหนึ่ง600ชื่อสัตว์10 ชนิดมีอะไรมั่งหมูมากาไก่เลียงคางคกจิงเล่นพึ่งคือ วันที่แล้วกูแทง2,000เฉียดนิดเดียว มึงแทงอะไรกูแทงคางคกจิงเล่นหมู ออกอะไรออกคางคกจิงเล่นหมูเตือน แต่อย่าใช้เตือนรวยเร็ว ไม่ไหวแล้วแย่ บ้านคนเพ่หน้าโรงอย่าดังคอยรับมาเลย สารวัตร จะรวยชูมานี่ล้านเบากูนั่น มึงขอลาวไอ้โลโก้สักแผ่น บอกว่าโลโก้อยากลาว เดี๋ยวกูขอไอ้เอาลาวได้รีเจนซี่ ไม่รู้อยู่ไหมไม่รู้นี่ตอนนี้แกนักใจซ้ำจากวัดปากใต้กูภาวนาให้สันติมันเกิด เม็ดดินแต่ละเม็ดมารวมกันจนกระทั่งว่าเป็นแผ่นดินไทยเคยอยู่ในแผ่นดินไทยต้องรู้คุณค่าแผ่นดิน เมืองไทยนี่คาดไปซ้ำจากวัดปากใต้อันจะเป็นเมืองไทยที่ไม่สมบูรณ์ อันสหรัฐอเมริกาส่งทหารมาช่วย ท่านทักษิณว่าไม่ต้องปัญหาภายในเพราะแกยังก้องใจคือรูปหน้าแต่ว่าไปโตกมูกกัน บีบมูกน้ำตามาโนกันไอ้คนชวนพ้นกับคนดีกูไม่ลงโทษใครแต่ภาวนาไว้เรื่องนี้จบ อันวันนั้นก็พานกไปโอ้ยกันแต่เด็กใต้วันรบโอ้ยนกใต้วันเจ็ดรอบ แต่ทุกวันไม่รู้เคยพึ่งเคยกันแน่เลยกูเล่ๆนูตำรวจทหารบ้านกูปกติส่งไปซ้ำจากวัดปากใต้เดี๋ยวหาปลาดีๆแขวนคอ ไอ้ตำรวจทหารก็พึ่งปลาแต่ปลาซ้ำจากวัดปากใต้ก็พึ่งทหารพึ่งตำรวจ พึ่งพลือเอาเวลายื่นบาทกันตำรวจไม่ตื้อปืนเดินตามหลังว่าไม่ใจอ่านไป เฮ้ยไม่รู้เสือเคยเร็ว เนี่ยสัตว์ดำโตจับเราเลยหรอ ก็จะมีปัญหาจับปี มึงรู้ไหมว่าคนจับสัตว์ดำได้ค่อย คนแค่ไหนคนในเปล่า คนกระน้อม มึงรู้เปล่าคนในเปล่าจับสัตว์ดำได้เพราะวันสัตว์ดำถูกจับผ่านว่าหนังสือพิมพ์สัตว์ดำถูกจับโดยละม่อม ละม่อมเนี่ยเมียเด่นพ้นอยู่ในเปล่าเด้ เพื่อนกูนี่ อยู่แค่เล็กกับใบหนองเล็กกัน หนองเล็กครับรถเครื่องรับจ้างนักดนตรีเล่นกีตาร์ผมงิกงิก โอ้ยมอมนี่นี่ แข็งวัวคนในเปล่าวัวแข็งนะ แม่โอ้ยยกมือตบให้กวน1 2 3 4 7 คน7 คน แล้วหนูไม่แกก็เล่หนัง หนูก็มาแลเมียนายหนังเพวะ โอ้ย เพื่อนก็แลหนัง อันนี้มาแลเมียนายหนังเพ ไม่ไหวแล้วแย่ ชอบ ไม่หรอยอย่างเดียว ใส่นกกรงหัวจุกขึ้นทะเบียนตัว 10 บาท นี่สมัยนั้นนะ กูว่าเคยเป็นนายกนะ กูสมมุติ พอเขากูบอกกฎหมายให้เจ้าหน้าที่ไปติดมิเตอร์แก่หัวเตียงเหมือนรถแท็กซี่ ใส่เดาที 5 บาท เปรี้ย มิเตอร์ขึ้น 5 บาท เปรี้ย 10 บาท นอนกับเมียว่ากี่เสร็จอย่างน้อยเดา 30 หน เสียตังค์อาจารย์ พอรุ่งเช้าเจ้าหน้าที่มาปลุก ตื่นได้แล้วครับ ผมมาตรวจมิเตอร์ เมื่อคืนเดากี่ทีครับ <laughs> ไอ้ยะ มือคีย์บอร์ดทำเข้าท่าเดือนนั้น ทำพรือก็ตรงๆ หรอยอันมึงกันหรอย เดี๋ยวกูขึ้นค่าตัวให้ 7 บาทแล้ว กูชอบเนี่ย ตรงๆ นี้กูได้ยินแกท่าเรือโกรีเลย แล้วไม่รู้ไซแกก็เลือกเสียงคนพันนั้นมาแหลงทั้งเพ เคยฝ่ายประชาสัมพันธ์ขายตั๋วท่าเรือโกรีดอนสัก พอเคยประกาศขายตั๋วถึง ท่านโปรดทราบ โปรดทราบ ขณะนี้เรือก็จะเปิด กำลังจะเปิดที่จะสิบเป็นใจ ฟิชเฟอร์ฟริชฟรัชฟอร์ฟรอย ฟรัชฟริชฟอร์ฟรอย Thank you. <laughs> เดี๋ยวกูชอบหลายเรื่องของบ้าๆ แบบนี้ ไอ้วันนั้นไปนั่งร้องเพลงคาราโอเกะ เพลงสายัณห์กูชอบ บอกว่าน้องเอาเพลงสายัณห์ที่เหนือคำสาบาน ต่อยตื้นของมันน่าเลยเป็นรูปการ์ตูนถือจั่ว พอมาถึงว่าพรือก็ การ์ตูนหรือ พอมาถึงตาตะรำปั๊มตาจะรำตาจะรำรำรำตาจะรุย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  หรอย กูชอบไปในตอนนั้นแหละ เสียงมึงอันกูว่านายนะจับเลย ตาตะรำตำตะตะรำตะรำตะลา ตาตะรำตะรำตะ รุยรุยรุย ตะรำตะรำตะรำตะลา ตะรำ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  รุยรุยรุย บ้าแล้ว <laughs>